หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงบ้านเขาโล้น หมู่ที่ หก ตำบลเขาเจ็ดลูก อำเภอทับค้อ จังหวัดพิจิตร ในอดีตบ้านเขาโล้นมีความอุดมสมบูรณ์ทั้งทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า เมื่อมีผู้คนอพยพมาจับจองที่ดินทำกินกันมากขึ้น ทำให้มีการทำลายป่าเพื่อเผาถ่านขาย และทำการเพาะปลูกจนภูเขากลายเป็นเขาหัวโล้น อันเป็นที่มาของชื่อหมู่บ้านว่าบ้านเขาโล้น แต่ด้วยการรู้คุณค่าของป่าไม้ ทำให้ชาวบ้านได้เริ่มตั้งกฎกติกาในการดูแลป่าไม้ โดยเริ่มจากการปิดป่าและปลูกต้นไม้ จนป่าอุดมสมบูรณ์ขึ้น แต่ในระยะแรกไม่มีการดูแลอย่างจริงจัง ทำให้การบุกรุกป่าเกิดขึ้นอีก ส่วนราชการและชาวบ้านตำบลเขาเจ็ดลูก จึงได้จัดทำโครงการฝึกอบรมราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่า ส่งผลให้ราษฎรที่เข้ารับการฝึกอบรม มีความรู้ มีจิตสำนึกร่วมกันในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กระบวนการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ ที่ส่งผลให้การดำเนินงานตามโครงการประสบผลสำเร็จ เริ่มจากหมู่บ้านมีการจัดกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ ความเข้าใจ เรื่องแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เดือนละหนึ่งครั้ง ในวันประชุมประจำเดือน เปิดสู่วิดีทัศน์ที่เกี่ยวข้อง และมีการค้นหาคัดเลือกครอบครัวพัฒนาเพื่อเป็นตัวอย่างในการพัฒนาด้านเศรษฐกิจพอเพียง โดยหลักการครอบครัวพัฒนาตามหาคู่แฝด ต่อมาเปิดโอกาสให้ชาวบ้านในหมู่บ้านได้ร่วมกันเรียนรู้วิเคราะห์ตนเองและชุมชน โดยการนำตัวชี้วัดหกคูณสอง มากำหนดเป็นกลยุทธ์ในการที่จะทำให้ชาวบ้านปฏิบัติได้จริง และเกิดผลในการดำเนินชีวิตแบบวิถีพอเพียง ได้แก่ ด้านการลดรายจ่าย โดยชาวบ้านในหมู่บ้านและภาคีทำแปลงสาธิตปลูกผักสวนครัว เพื่อเป็นแปลงตัวอย่าง มีปราชญ์ชาวบ้านมาแนะนำเทคนิค วิธีการปลูกและการดูแล โดยให้หมู่บ้านจัดระบบการบริหารจัดการกันเอง และแบ่งปันกันเอง ชาวบ้านร่วมกันผลิตกระถางต้นไม้จากยางรถยนต์ และนำไปไว้บริเวณถนนภายในหมู่บ้าน หากอยู่หน้าบ้านใคร ชาวบ้านก็จะหาเมล็ดพันธุ์ผักมาปลูก ดูแลบำรุงรักษา และเมื่อเก็บเกี่ยวได้ก็จะนำมาแบ่งกันในปริมาณที่เหมาะสม มีการส่งเสริมให้ชาวบ้านจัดทำบัญชีรับจ่ายครัวเรือน โดยขอรับการสนับสนุนบัญชีครัวเรือนจากธกสสาขาทับค้อ และพนักงานผู้ประสานงานตำบลเป็นผู้แนะนำในการจัดทำบัญชี ด้านการเพิ่มรายได้ โดยสนับสนุนการดำเนินงานของกลุ่มอาชีพเสริม ได้แก่ กลุ่มปุ๋ยอินทรีย์ปั้นเม็ดชีวภาพ โรงสีชุมชน รวมทั้งประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สนับสนุนความรู้ด้านอาชีพ เช่น การจักสานปอเฮ การผลิตถ่านคุณภาพจากเตาอิวาเตะ เตาถังหรือเตาดิน การผลิตเตาแก๊สพลังงานแกบ การผลิตกระถางปลูกต้นไม้ อ่างบัวจากยางรถยนต์ ซึ่งในการดำเนินการของกลุ่มต่างๆ จะส่งเสริมให้ชาวบ้านสมัครเข้าเป็นสมาชิกกลุ่มตามความสนใจ และมีการลงหุ้น ร่วมดำเนินการ ร่วมรับผลประโยชน์ และแบ่งปันให้ผู้ด้อยโอกาส ด้านการประหยัด ได้แก่ส่งเสริมครัวเรือนให้เป็นสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ร่วมโครงการ หนึ่งเหรียญหนึ่งมงคลชีวิต โดยชาวบ้านร่วมกันจัดทำกระบอกไม้ไผ่ แล้วมอบให้กับชาวบ้านและเด็กนักเรียนเขาโล้นทุกคน เพื่อให้ออมเงินใส่กระบอกไม้ไผ่ มีวัตถุประสงค์ เพื่อให้ทุกคนมีจิตสำนึก เห็นคุณค่าในการประหยัดและการออมเงิน ให้ราษฎรแสดงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป้าหมายจะผ่ากระบอกในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ด้านการเรียนรู้ได้มีการรวมกันจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ชุมชน ซึ่งศูนย์เรียนรู้ดังกล่าว เป็นศูนย์ข้อมูลข่าวสารของทุกหน่วยงาน และรวบรวมองค์ความรู้ที่มีอยู่ในหมู่บ้าน มีคณะกรรมการ มีข้อมูล มีสถานที่ที่ประชาชนทุกเพศ ทุกวัย สามารถพบปะพูดคุย ถ่ายทอดภูมิปัญญา บันทึกภูมิปัญญา กิจกรรมการเรียนรู้มีดังนี้ ด้านการจัดการป่าชุมชน ด้านจัดการโรงสีชุมชน การจัดทำปุ๋ยปั้นเม็ดอินทรีย์ชีวภาพ ด้านผลิตถ่านคุณภาพจากเตาอิวาเตะ เตาถัง สองร้อย ลิตร หรือเตาดิน การทำเตาแก๊ส พลังงานแกบ ด้านการพัฒนาที่ดิน ด้านการจักสาน ด้านการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากยางรถยนต์ มีปราชญ์ชาวบ้านในการถ่ายทอดภูมิปัญญา ด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน โดยหมู่บ้านมีการจัดตั้งราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่า เพื่อเป็นแกนนำในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ และมีการอบรมอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งหมู่บ้านมีการเชื่อมโยงเครือข่ายการอนุรักษ์ ระหว่างหมู่บ้านใกล้เคียง มีการจัดทำแหล่งเรียนรู้ด้านการจัดการป่าชุมชน โดยมีกิจกรรมการอนุรักษ์ป่าด้วยวิธีง่ายๆ ที่แฝงไปด้วยภูมิปัญญาและสร้างความสุขสนุกสนานให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรม เช่น การยิงลูกไม้เข้าป่า โดยนำเมล็ดพันธุ์ไม้มาปั้นกับดินเหนียว ใช้เป็นลูกกระสุนยิงหนังสติ๊ก หรือการปรับใช้วิธีตีกอล์ฟ ซึ่งลูกกอล์ฟใช้ดินปั้นเป็นก้อนแล้วสอดไส้เมล็ดพันธุ์ไม้ ก็ล้วนแต่สร้างรอยยิ้มและความประทับใจให้กับผู้มาเยือน สำหรับโครงการประกวดคุ้มบ้าน ในหมู่บ้านจะมีการแบ่งคุ้ม เพื่อแบ่งการดูแลปกครอง ง่ายในการดำเนินกิจกรรมต่างๆของหมู่บ้าน ผลที่ได้รับ นอกจากบ้านเรือนตนเองจะสะอาดแล้ว นอกบริเวณบ้านยังมีความสะอาดและสวยงามด้วย ด้านการเอื้ออารี มีการจัดสรรเงินสวัสดิการ จากกำไรของแต่ละกองทุนเช่น กองทุนหมู่บ้าน กลุ่มออมทรัพย์ โรงสีชุมชน มาเป็นทุนเบื้องต้นในการจัดสวัสดิการแก่คนจน คนด้อยโอกาส จากนั้นร่วมกันจัดหาทุนเพิ่มเติม โดยหากคนในหมู่บ้านฝ่าฝืนกฎกติกา จะมีบทลงโทษ คือการถูกปรับตามกฎกติกาที่ทุกคนร่วมกันตั้งขึ้นมา ชาวบ้านเขาโล้น มีกระบวนการพัฒนาหมู่บ้าน โดยใช้กลยุทธ์ง่ายๆ ในการที่จะทำให้ชาวบ้านได้ปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รวมทั้งการร่วมมือกันดำเนินกิจกรรมต่างๆ โดยเฉพาะกิจกรรมที่มีความโดดเด่นคือ ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ สามารถบ่งบอกถึงตัวตนของบ้านเขาโล้นได้เป็นอย่างดี เมื่อสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ ดำเนินโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง และโครงการพัฒนาศูนย์เรียนรู้ชุมชน ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยมีการจัดกระบวนการสร้างการเรียนรู้แก่ประชาชน ทั้งเรื่องแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง และศูนย์เรียนรู้ชุมชน ทำให้ประชาชนมีความเข้าใจ และร่วมมือกันขับเคลื่อน ศูนย์เรียนรู้จนทำให้ได้รับการพิจารณาคัดเลือก ให้เป็นศูนย์เรียนรู้ชุมชนต้นแบบของจังหวัด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และได้รับรางวัลชนะเลิศ เป็นหมู่บ้านอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมระดับจังหวัด ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เช่นเดียวกัน ผลที่เกิดขึ้นหลังการพัฒนา จากความมุ่งมั่นของแกนนำและครอบครัวพัฒนาตลอดจนประชาชนบ้านเขาโล้น ที่มีแนวความคิดจะพัฒนาตนเองและชุมชนในหมู่บ้าน มีความอยู่ดีกินดี โดยการพึ่งพาตนเอง พึ่งพาสิ่งแวดล้อม ที่ถือว่าเป็นทุนทางธรรมชาติ ตลอดจนได้รับการสนับสนุนทั้งด้านงบประมาณ วิชาการจากหน่วยงานต่างๆ ส่งผลให้การพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ สามารถขับเคลื่อนไปตามเป้าหมายที่วางแผนไว้ และส่งผลให้คนในชุมชนบ้านเขาโล้น มีความเชื่อมั่นในปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และนำไปปฏิบัติได้จริง สมควรได้รับการเสนอชื่อ ให้ประกาศเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบในปีนี้